โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมรันซีซันและในวันนี้เราก็จะมาเล่นหนึ่งหนึ่งกับแม่นะเดี๋ยวผมจะอ่อนให้แม่ โอเคอะไรตาอะไรหายไปไหนหมด
เงินไปไหนหมด
ก็บอกอยู่ว่าใช้ไปแล้ว
อะไร บอกว่าไม่ให้ซื้ออะไร
ก็มันต้องใช้ มันจำเป็นของที่บีซื้อให้อ่ะ ออกไปกดเริ่มต้น กดเลย แม่ซื้อ Desert นะเล่น Desert นะโอเคเดี๋ยว
ทำเป็นไหมล่ะ
<laughs> เดี๋ยวบีอ่อนได้
อะไรล่ะเนี่ย
เดี๋ยวรอกันดิ
มันตัวอะไรเนี่ย
เป็นกวินไง นั่นน่ะมามาซื้อซื้อนี้เอ้ยมามาเล่นปืนรัวก็ได้อะแล้วก็ซื้อเอ้ยไม่ต้องหรอก ซื้อไอวอลไม่ได้เดี๋ยวผมจะไม่เล่นงัดหัวนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะโกงไป
ตัวยิงกันตายตัวตบดิ ตบดิ
ตบเลยล่ะ
เออ
มาท่านผู้ชม พอแล้วเราซื้อบอได้แล้ว มา
แล้วอย่างเลย
ก็เดินสิ
ปรับหรือยังเนี่ย
โอเคนะมาแม่ผมปรับปุ่มเสร็จแล้ว
เอาไปไหนอะนะ
วิ่งมามายิงหวีเอา ยิงหวีหวีอยู่ข้างหลังนี่ แม่วิ่งไปไหน เนี่ยยิงกันสิเรา ยิงยิงยิง ยิงดิยิงดิยิงดิ
ไหนละไอ้วาอยู่ไหนอะ
กันอยู่ดิ ยิงดิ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  เย่ เก็บของเก็บของ
ไปไหนล่ะ
ตายแล้วไง
อะไรขี้โกง
ขี้โกงอะไร ว่าเขาขี้โกงได้ไง
ไปไหน
แม่อยากได้อะไรนะ คือไอ้
อันเมื่อกี้ไปไหนไม่เอาระเบิดอะ
ไม่ใช่ระเบิดไอวอลที่ป้องกันตัว
เติมมันไหนแล้วอะที่ใช้หมด
งั้นเราอันนี้มันเจ็ดตานะเพราะว่านี่มันเป็นเวลาประมาณ ดึกแล้วกี่โมงแล้วก็ไม่รู้ พอยังนะ แม่อย่าวิ่งหันหลังออกไปนะมันคือวงนะ
เอาแล้วเก็บตังค์เก็บยังไง
เก็บไม่ได้
ทำไม
ปืนแม่เยอะแล้ว
อะไรเต็มเลยเนี่ย
<laughs> ท่านผู้ชมผมต้องเห็นน่ะเห็นหน้าจอแม่ผมอะแต่ผม ขี้เกียจอัดก็ไม่อัด อุ้ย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 มาแล้ว พี่ยิง <laughs> ยิงดิยิงดิยิงดิอุ้ยไม่มีไอ้วอก็แปลงร่างอยู่ ยิงให้โดนยากสิขึ้นแดงๆแล้วก็ยิงอ่ะอุ้ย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 
อะไรอ่ะขี้โกง
แม่ซ้ำศพบี
ยิงแม่ง
แม่โดนบีแน่ บีให้แม่ก่อนแค่นั้นแหละ
ไปไหนแล้วอะไรเนี่ย
แม่ก็ซื้ออะไรไปเรื่อยเปื่อยดิ
คือมันเสียตังค์จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ตังจี มันเป็นแค่ไอ้นี่ มันเป็นแค่ของ งี่เง่าอันหนึ่ง โอเคมา
อยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวดิมันยังไม่เจอกันเลย
ไม่เจอฉันหรอกฉันหนี
หนีไปไหนอะนั่นน่ะ หนีไปไหน
ไม่รู้
ดูดิ ปิดไอวอลก่อน เขาเจาะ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนึกว่าจะปาระเบิด ไม่อยู่ตรงไหนวะนั่น อืม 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 เอาเขาเจาะเขาเจาะ เขาเจาะ เฮ้ยกันอยู่นี่เอาไปเจ็ดสิบสองไม่ปั๊มยาเหรอไม่ตั้งไอวอลปั๊มยาเหรอ
ทำไงอ่ะทำไม่เป็นอ่ะ
ตั้งไอวอลสิ ปั๊มยา เอาละตอนนี้ มา
เดี๋ยวงงเอาเราออกยังไงเนี่ย
เอาจากนี้ไง วู้ฮู้
ไหนวะ
จิวยู สวัสดีครับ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  ยีด
อะไรเนี่ย
ขี้โกง แม่ใช้โป้แน่เลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
มาเดี๋ยวผมขอยิงสักตาแล้วกัน ถือว่าผมอ่อนให้ละ อุ้ยซื้อไอวอลไม่พอ
อันนี้คืออะไร
ระเบิดแฟต ระเบิดฟีด
อันนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว เอ้ยซื้อระเบิดก็ได้นะ ระเบิดเนี่ย
ปาไม่เป็น
เออไม่ก็ไม่ต้องไปหรอก ซื้อมาเก็บไว้เฉยๆไง
เดี๋ยวออกทางไหนเถอะ
นั่นไงวิ่งตรงไปแล้วก็เลี้ยวทางนี้ไปตรงนั้นน่ะนั่นน่ะวิ่งตรงไปตรงนู้นน่ะ เออนั่นแหละ อุ้ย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 ปืนแรงปืนแรง อืมเอาไปก่อนเจ็ดสิบสองไม่ตั้งไอวอลปั๊มยาเลยเหรอ
ตั้ง
อื
ยิงแม่ง
ม อืม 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 อืมอุ้ยไม่ตาย <laughs> อุ้ยท่านผู้ชม โบ๊ะ โบ๊ะ <laughs> ขอไอวอลก่อนไม่ซื้อไอวอลไม่ทัน
อะไรอ่ะ ขี้โกง
<laughs> ขี้โกงอะไรล่ะ โอ้ยท่านผู้ชม
โกง
แม่ซื้อเกาะด้วยดิไม่ต้องซื้อมันละเอ้ยปืนอ่ะซื้อมาด้วยซื้อปืนก็ได้ แล้วก็ซื้อไอวอลลูกนึงเอาซื้อก่อนสิยังไม่ซื้อเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาอะไรมาให้
แล้วก็เอาไอวอล ซื้อเกาะ ซื้อเกาะเอาไป
โอ้ยมันซื้อเยอะจังหนักเนี่ย
หนักอะไรลูก มันไม่เป็นไรหรอกท่านผู้ชมเมื่อกี้อัดตัวนะโทษที อุ้ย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 เจ็บ
ตั้งยังไงอ่ะตั้งไม่เป็นอ่ะ
ก็ตั้งอ่ะเลื่อนมาตรงนี้แล้วก็ตั้งแค่นั้นแล้วก็ปั๊มยา เออปั๊มไปนั่นแหละ ไอวอลเนี่ยเขามี
แล้วยังไง
ก็เดินออกมาจากไอวอลสิ
แล้วปืนอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> ควักขึ้นมา
ไหนทำไมเป็นปืนอันเนี้ย
ก็นั่นไงปืนแม่ไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำอะไรนั่นน่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยเขายิงเขายิง อืออือ อืออือ
อยู่ไหนอ่ะ
หัวแตก
อะไรอ่ะ เห็นไหมขี้โกง
ขี้โกงตรงไหน มามาอ่อนให้เขาหน่อยอ่อนให้เขาหน่อยซื้อปืนซื้อปืนเอาปืน
ขี้โกงชะมัด
ต้องเอาแม่ต้องเอาปืนที่แม่ถนัดอะ แม่เลือกเอาแม่ถนัดปืนไหนอะ
เล่นเลยขี้โกง
เกินตรงไหนไม่ได้ใช้โปรซะหน่อย ที่ผมได้มาถ่ายคลิปวันนี้เพราะว่าแม่ผมมีบัตรอะไรสักอย่าง แล้วก็เอาไปสุ่มแล้วก็ได้บัตรสร้างห้องมาหนึ่งใบ ก็เลยเอามาเล่นถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูแม่ขึ้นบนไดมา เดี๋ยวหวียืนตื้อๆให้เลย
เอาตายตก <laughs>
<laughs>
อะไรวะ
แม่บีลงมาแล้ว เลงอะไรนั่นน่ะเดี๋ยวก็เข้าไปต่อยหัวซะเนี่ย <laughs> อดีอดีอดี
เราจะมึงด้วยเราจะโดดไป
<laughs> ยิงดิ เออ แอบกันแอบกัน แอบกัน ขึ้นขึ้นไปไหนอะ จุกจุกจุก จุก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 เดิน
<laughs> จะลงมาทำแปะอะไรเนี่ย
อืมขังขังผมขัง เอาออกมาออกมาออกมา เอายิงดิ ยิงสิชักกระสุนก่อน
บอก
เอายิง
มันยิง
เอาดิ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  เอาให้ตายสิ ยิงหัวยิงหัวยิงหัวเอ้ยหัวแตก
ขี้โกง
อ้าว หกตาเองอะ โอเค ก็ <laughs> บอกแบะ
ขี้โกง
โกงอะไร ขี้โกง ขี้โกงทั้งเกมเลย
โกง
โกงอะไร โอเคนะก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าปิดคลิปดิ ลาเร็ว
บอ